สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงปีหน้า 2565 ของชาวราศีเมถุน และลัคนาราศีเมถุนนะคะ เรามาดูกันว่า Energy ของปีหน้านะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ในแต่ละเดือนนะคะ เราจะมาส่องกันเป็นเดือนเลยตั้งแต่มกราจนถึงธันวาคม 12 ใบ 12 เรื่องนะคะ ในปีหน้า 2565 ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้าง ผ่านการทำนายไพ่ทาโร่ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่ง เป็นการทำนายดวง โดยรวมๆของชาวลัคนาราศีเมถุนและชาวราศีเมถุนค่ะ มกราเจอเรื่องอะไรคะ มกราขยันทำงานค่ะนะคะ มกราชาวเมถุนจะขยันทำงานนะคะ ตั้งหน้าตั้งตา เริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยความขยันขันแข็งนะคะ ใครที่เป็นนักเรียนเนี่ยก็จะตั้งหน้าตั้งตานะคะ เรียนนะคะได้เกรดดี ใครที่มีงานทำขยันทำงานนะคะ เน้นในเรื่องของการงานที่ขยันทำงานนะคะ กุมภามีความสุขในเรื่องของความรักค่ะนะคะ ได้พบคู่ครองต้องใจ ได้พบแฟน ได้พบคนรัก ได้มีคู่ คนมีคู่แล้วก็จะรักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความสุขในเรื่องของความรักนะคะ มีนารับผิดชอบเยอะค่ะ เหนื่อย มีนาเหนื่อยและงานหนักนะคะ ใครที่หวังว่าจะมีงานทำนะคะ ในเดือนมีนาเนี่ยถือว่างานอุดมสมบูรณ์งานหนักมากนะคะ คุณสมัครงานได้เลยนะคะ แต่ใครที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะ งานคุณจะหนักขึ้น ภาระรับผิดชอบจะเยอะมากขึ้น ใครที่ทำธุรกิจถือว่าเป็นช่วงพีคนะคะ ขายดีมาก ธุรกิจดีมาก กำไรก็เยอะมากขึ้นนะคะ ตามงานที่เยอะขึ้นค่ะ จะยุ่งวุ่นวายมากๆเลยนะคะ เดือนเมษายนนะคะ การเงินราบรื่น การเงินเข้ามาหลายทาง ใครคิดที่จะร่วมหุ้นนะคะ ทำธุรกิจทำได้เลยนะ ธุรกิจค้าขาย ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการรับของมาขายนะคะ ขายแล้วได้เปอร์เซ็นต์ ได้กำไร ได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยดีมากๆนะคะ เซลล์ก็เหมือนกัน ใครที่เป็นเซลล์ขายรถ ขายบ้าน ขายที่นะคะ เซลล์ขายของเนี่ย ขายโปรเจกต์ ขายโครงงานเนี่ยนะคะ เซลล์ขายเครื่องมือทางการแพทย์ หรือเซลล์อะไรก็ได้ ที่ทำงานแล้วได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ทำงานเป็นเซลล์ คุณจะมีรายได้เข้ามาเยอะมากนะคะ ในเดือนเมษา เดือนพฤษภาผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงหน้าที่การงานของคุณจะมีการปรับเลื่อนตำแหน่งให้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะความก้าวหน้ามาถึงนะคะความมั่นคงบางคนนะคะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือบางคนอาจจะมีฐานะนะคะที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะใครที่มีการเลือกตั้งอาจจะเป็นการเลือกตั้งนักการเมืองเนี่ยคุณก็จะได้นะคะสำหรับชาวราศีมิถุนได้เป็นใหญ่เป็นโตมั่งคั่งนะคะมั่นคงและมีผู้หลักผู้ใหญ่บิ๊กเลยแหละระดับบิ๊กบิ๊กระดับใหญ่ๆเลยนะคะคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือด้วยต่อไปนะคะในเดือนมิถุนาเกณฑ์ไม่ค่อยดีจะมีเคราะห์ระวังจะปวดหัวเครียดนะคะเลือดสมองไปเลี้ยงสมองไม่ทันระวังจะเจอกับความทุกข์ที่จะต้องทนอย่างแสนสาหัสสากรรจ์นะคะแต่ถ้าตัดใจตัดมันออกไปได้คุณก็จะพ้นจากความทุกข์ความทรมานและได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่าค่ะนะคะต่อไปค่ะกรกฎานะคะจะเจอกับปัญหามืดแปดด้านบางคนอาจจะมีเรื่องฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาล ขึ้นโรงพักนะคะบางคนอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ตาฝ้าตามัวน้ำในตาแห้งนะคะตามีปัญหาในช่วงท้องอาจจะมีปัญหาดังนั้นต้องระมัดระวังถือว่ามีเคราะห์ถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะเจอกับมรสุมชีวิตทุกข์หรือเคราะห์นะคะ ต่อไปสิงหาค่ะโอ้โหมากัน3เดือนติดๆกันเลยนะคะเคราะห์ในเดือนสิงหานั้นอาจมีเกณฑ์การจากการลาของคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะดวงมีเคราะห์ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะมันทำบุญตักบาตรนะคะ สะเดาะเคราะห์ด้วยต่อชะตาของตัวเองเยอะๆเลยนะคะในช่วง3เดือนนี้เดือนนี้จะแรงสุดสิงหาเนี่ยต้องไปทำบุญต่อชะตานะบริจาคโลงนะคะบริจาคโลง บริจาคเลือดนะคะบริจาคทรัพย์ให้กับโรงพยาบาลเพื่อเป็นการต่ออายุต่อดวงชะตานะคะเดือนสิงหาเนี่ยต้องทำบุญให้เยอะๆเลยนะคะไปบวชชีพราหมณ์ได้ยิ่งดีเลยนะคะจะได้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาตัวเองนะคะต่อไปค่ะกันยา ระวังคนจะเอารัดเอาเปรียบระวังคนอิจฉาริษยานะคะฉกฉวยเอาผลประโยชน์จากคุณนะคะระวังเรื่องของความหึงหวงด้วยแม้แต่เรื่องของความรักระวังจะถูกแย่งแฟนนะคะมรดกนะคะแบ่งกันไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความยุติธรรมนะคะดังนั้นระวังจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะในเรื่องของความรักก็ดีการงานก็ดีนะคะเรื่องของชีวิตผลประโยชน์ต่างๆระวังคนจะถูกระวังเขาจะมาเอารัดเอาเปรียบเรานะคะ ตุลาค่ะ ตุลาคุณจะมีความก้าวหน้า อาชีพการงานธุรกิจนะคะ ขับเคลื่อนไปได้ด้วยดี มีความก้าวหน้า ใครที่เป็นนักเรียนมีโอกาสได้ศึกษาต่อ บางคนอาจจะได้ไปศึกษาอย่างต่างประเทศ ไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ปริญญาโท ปริญญาเอกนะคะ มีความก้าวหน้าอาชีพการงานนะคะ มีความก้าวหน้า มีการเดินทาง มีการรับมอบหมายงานให้ไปทำนะคะ หรือมีการเดินทางไปทำงาน ประสบความสำเร็จก้าวหน้าค่ะ เอาละเดือน 11 ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ดีของชีวิตนะคะ ธุรกิจการงานจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขยายงาน ขยายสาขา ขยายลูกค้า ขยายกิจการ รุ่งเรืองมากๆ ผลกำไรดี ตอบแทนดีนะคะ ใครที่ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ ทำงานประจำ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานดีเงินดี อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ถือได้ว่าเป็นช่วงดีที่สุดของชีวิตอีกช่วงหนึ่งในเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพการงานนะคะ ค้าขายเนี่ยแม้แต่ค้าขายที่บ้านขายของชำนะคะ ก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะ อาจจะมีการเปิดร้าน1บาร์2สาขา1สาขา2สาขา3ไปอีกนะคะ การค้าการขายดีมากๆเลย ต่อไปเดือน สุดท้ายแล้วค่ะ เดือนธันวาคมเงินเข้ามือนะคะ โชคทางด้านการเงินจะมา ในเดือนธันวาคมคุณจะได้หยิบจับเงิน เงินจะเข้ามารัวๆเลยนะคะเงินอาจจะมาจากโชคลาภเงินทองที่มาจากการเสี่ยง เงินอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ เงินอาจจะมาจากการที่คุณทำงานแล้วผลกำไรตอบแทน ผลตอบแทนมันเยอะ ได้รับโบนัส ได้รับเงินก้อน ได้รับของกำนัลนะคะ ได้รับเงินพิเศษ ถือได้ว่าการเงินจะดีมากๆในช่วง ธันวาคมนะคะ มีเงินเที่ยวปีใหม่ได้อย่างสบายๆเลย เอาละค่ะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ อะไรที่เป็นพลังงานดีๆ ก็รับไว้นะคะ ดูเป็นแนวทางค่ะ อะไรที่เป็นคำเตือนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการเตือนกันนะคะ จิ้งจกตุ๊กแกทักยังเชื่อนะคะ อันนี้พลังงานจากไพ่ทาโร่การพยากรณ์การทำนายมาเตือนกัน บอกว่าใน3เดือนนี้ให้ระมัดระวังให้ไปทำบุญให้ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคน แต่ก็เป็นการเตือนกันไว้ถ้าทำก็ถือได้ว่าเพื่อป้องกัน เหตุ ไม่ดีเคราะห์ที่จะเกิดขึ้นทำแล้วสบายใจก็ทำนะคะเอาละค่ะก็ถือได้ว่าวันนี้ก็อ่านครบทั้ง12เดือนนะคะเพื่อเป็นแนวทางให้กับคุณราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนเมถุนและมิถุนได้หมดเลยดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะวันที่ของมิถุนเนี่ยก็ยึดเอาวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะเพราะว่าผู้ทำนายเนี่ยยึดหลัก ทางไทยถึงแม้ว่าไพ่จะเป็นไพ่ยิปซีไพ่สากลก็ตามนะคะแต่พลังจิตที่เพ่งเนี่ยก็จะเพ่งในเรื่องของ คนดูให้คนไทยนะคะดังนั้นก็จะยึดตามหลักวันที่ราศีของโหราศาสตร์ไทยนั่นเองก็ทิ้ง ทิ้งรายละเอียดในเรื่องของราศีและการผูกดวงเอาไว้ที่ description ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนลงมาดูนิดนึงนะคะเอาละค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการ support การที่มาวิวมาชมนะคะ มากดติดตามนะคะ ให้กำลังใจกันก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับผู้ติดตามนะคะ ที่ เข้ามา support และให้กำลังใจกันนะคะ อาจารย์ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามของ Subscriber นะคะที่มีให้กับ 9 Tarot Payakon by kru.A ค่ะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าจะนำสาระดีๆนำพลังงานจากไพ่ทาโร่มาพยากรณ์อ่านสื่อพลังงานนั้นให้กับคุณกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ